ต้องมาจ้องแต่เธอ
บาบานาบาบานา บาบานาบาบานา
ยิ่งมองเธอมันยิ่งเขิน
บาบานาบาบานาเลิกเล่นสักที be my boy
อ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าเดี๋ยว โอเคโอเคได้แล้วนะเอามาโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยซิสี่สาว
สวัสดีค่ะพวกเรา
เอรา
อ่าแนะนำตัวทีละคนหน่อยซิให้
สวัสดีค่ะ แก้ม EYRA ค่ะ
สวัสดีค่ะ โมนาเอราค่ะ
สวัสดีค่ะ ปอย EYRA ค่ะ
สวัสดีค่ะ เนย EYRA ค่ะ
อื ม
เดี๋ยวยกไมค์เพื่อนด้วยอ่ะอ่ะถามหน่อยไหนบอกซิคอนเซ็ปต์วงเราเป็นยังไงวงนี้
ค่ะ คอนเซปต์วงเรานะคะ ชื่อวงเราเนี่ยก็ชื่อว่า EYRA นะคะ E Y R A คือหลายๆคนในโลกโซเชียลเนี่ย พูดผิดกันเยอะมากว่าแบบไอรา
เออ
อะอะไรนะ
ไอรา
ไอราแต่จริงๆวงเราชื่อว่า
เอ
เอรานะคะ
รา
ซึ่งเอ่อคำว่า EYRA คำนี้นะคะก็มาจากเอ่อพันธุ์แมวป่าเนาะใช่ คอนเซปต์เพลงแรกก็เป็น feel แบบแมวแมวอะไรอย่างงี้สี่ character ค่ะ
อ่ะกับซิงเกิลบ้านนาเป็นยังไงบ้างเขาปล่อยออกมาแล้ว
ก็เป็นซิงเกิลแรกของพวกเราเนาะก็ถือว่าพวกเราค่อนข้างที่จะใหม่ในวงการนี้มากๆ
ใช่
ก็
ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวนิดนึงนะคะ กับพี่ๆสื่อทุกคนแล้วก็แฟนๆคลับทุกคนที่แบบว่า เอ้ยสี่สาวคนนี้เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ ใช่
อ่ะงั้นต้องมาบอกหน่อยซิว่าแบบ character ของแต่ละคนในวงเนี่ยคุณเป็นแบบไหนกันในวง
อ่าเริ่มจาก
อื ม
อ่ะเริ่มก่อนเลย
ค่ะก็ของแก้มนะคะ ก็จะเป็นเป็นแมวที่แบบว่าเท่แล้วก็แบบอาจจะแบบเข้าถึงยากแต่พอได้คุยด้วยแล้วก็จะแบบแกต้องรักฉันอ่ะคือแบบแกต้องหลงรักฉันได้แล้ว
เออ
เออแกต้องเป็นทาสแมวฉันได้แล้ว
เออสำหรับโมนานะคะ แมวก็คือเป็นแมวแบบโซนขี้เล่น feel แบบแมวส้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าเน้นแบบขี้เล่นสนุกสนาน joy เข้าถึงง่ายค่ะ
ส่วนของปอยก็จะเป็นแมวที่ค่อนข้างเข้าถึงง่ายขี้เล่นเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็น
แมวที่โตหน่อยค่ะ เพราะว่าหนูเด็กสุด
อ่า ใช่โตโตกว่าน้องแต่ว่าเข้าถึงง่ายเหมือนกัน
ใช่
ค่ะของหนูนะคะ ก็จะเป็นแมวที่แบบยิงๆหน่อยแบบว่าดูแพงๆเลยแต่แพงหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> จริงๆแพงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็เออค่ะ
เออแต่ว่าแมววันนี้ใส่มันต้องแบบมีความขี้อ้อนอะไรอย่างงี
ใช่
้
ว้าย
ไหนไหนแบบขอแบบอ้อนคนละหนึ่งหนึ่งท่ากันหนึ่งประโยคซิให้แฟนๆแบบว่ามาแบบตกหลุมรักหน่อยซิทำยังไงดีให้มันตกหลุมรักเรา
เฮ้ย เฮ้ย
แต่คนที่อ้อนเก่งอ่ะ อันนี้คือ spoil เลยนะ รู้ไหมคะเพราะว่าใคร
ไข่
พี่เนยค่ะเพราะพี่เนยหน้าเหมือนแมวสุดๆ
เฮ้ยเอ้า
อ่ะอ่ะงั้นไหน
อ่ะ
จริงเหรอ
ไหนเริ่มซิอ่ะเนยก่อนแมวแบบไหน
อ่ะอ่ะอ่ะ
ว่าอะไร
แมว
เข้าถึงยาก แต่ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะลองมาคุยกันแล้วกัน
เฮ้ย ก็ไม่ยากเท่าไหร่
เอาเอาเครียดแล้วเครียดแล้ว
เครียดแล้วอ่ะ
เครียดแล้ว
อ่ะ
เราเราด้วยความที่แบบ อาจจะเป็นแมวแบบแมวต่างจังหวั
เออ
ดเอ้
เอ้า
ย
ยังไงอ่ะ
เราเราต้องยังไงวะ อย่าลืมมาติดตามเอล่าด้วยนะเจ้า
เอ้ย
แมวมาเหนือว่างั้น
แม่มาเหนือ
เอาหน้า
คือแล้วคนอื่นเล่นใหญ่อย่างนี้แล้วหนูจะยังไงล่ะทีนี้ คือคิดไม่ออกเลย คิดไม่ออกเลยจริงๆนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเราเป็นแมวสาย fierce สายแซ่บ
ออนออนเหรอ
หรือเราจะมาเป็นแมวสายเท่
เอ อ
สวัสดีครับสุดหล่อ ไม่ใช
เออ่
ก็ฝากติดตามวง EYRA ด้วยนะคะ อ้าว <laughs> แบบแหวกไปเลย อ่ะพี่แก้ม
Hi, welcome to my era.
เว้ย
Oh my god
เขามาแบบอินเตอร์นะมาแบบอินเตอร์
ต้องมาให้ครบไงมาให้ครบเผื่อตกด้อมเข้า
international ว่ะ อ๋อเออ
international fans.
แต่ว่าตั้งแต่คุณปล่อยซิงเกิลมาก็แบบไปออกอีเวนต์ออกงานได้เจอแบบคนเยอะแยะเป็นยังไงบ้าง
ใช
โอ้ยก็เป็นหลายสถานที่มากๆที่พวกเราไปโชว์ครั้งแรกแล้วก็ได้ผลตอบรับที่ดีมากๆใช่ก็
่ อ่าใช่
มีคนมาติดตามเพิ่มขึ้นค่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ จริง ๆ ออกทุกงานคือไม่ว่ามันจะเป็นงานหรือว่าสถานการณ์ที่แตกต่างกันเนอะแต่ว่าพวกเราก็คือตื่นเต้นตลอดงงไม่รู้ตื่นเต้นอะไรกันเพราะว่ามันแบบหลายงานแล้วแต่รู้สึกว่าแต่ละงานมันมีกิมมิคที่มันไม่เหมือนกันแล้วมันก็แบบว่าด้วยสภาพแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบว่า ตื่นเต้นทุกครั้งเลยที่ได้ขึ้นเวทีหรือว่าได้มาออกอีเวนต์อะไรแบบนี้แล้วก็รู้สึกทำตัวไม่ถูกเหมือนกันใช่ค่ะแล้วพวกพวกเราก็ยังแบบว่าใหม่มากๆสำหรับวงการนี้
อ่าแล้วก็รู้ว่าพวกคุณใช้เวลา train กันมานานมาก
ใช่ค่ะ
แต่ละคนแบบว่าเคยมีประสบการณ์การขึ้นเวทีกับร่วมกับศิลปินมาด้วยใช่ไหม เออเราได้เอามาปรับใช้เพราะตอนที่เราแบบขึ้นมาเป็นศิลปินแล้วจริงๆยังไงบ้าง
อ๋อ จริงๆ แล้วหนูเคยเป็น backup ค่ะ เป็นแบบว่าแดนเซอร์ backup ให้กับศิลปินแบบว่าพี่แกงแล้วก็ศิลปินในค่าย โอ จี อีกอะไรเงี้ยค่ะ รู้สึกว่า เอ่อการ on stage มันมันเหมือนกันค่ะ แต่ว่าด้วย position ที่เราไปยืนอยู่บนเวทีมันมันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าตอนที่หนูเป็น backup หนูควรที่จะแบบทำหน้าที่ support ศิลปินทำไงให้เขาแบบว่าโอ้เด่น stand out ออกมาอะไรค่ะ แต่พอเรามาอยู่ใน position ที่แบบเอ้ยเราเป็นศิลปินแล้ว ตอนนี้เรามีผลงานเป็นของตัวเอง เราก็ต้องแบบ เราจะต้องทำยังไงให้คนเนี่ยมามองตาเราทำยังไงให้เขาจดจ้องมองที่เรา เราก็ไปมูไม่ใช่เราเล่น <laughs> เราก็พยายามแบบว่าแสดงเสน่ห์ออกมา ซึ่งมันแบบว่าแตกต่างกับการเป็น backup มากๆค่ะใช่เพราะว่า backup คือเน้นแบบเต้นแรง support แต่ว่าศิลปินต้องแบบมี balance แล้วก็ต้องแบบว่าใช้แบบว่า facial เยอะมากๆค่ะ
เอาวันนี้พอแบบว่าได้ขึ้นมายืนข้างหน้าเป็นศิลปินแล้วเราแบบ เราอยากขอบคุณอะไรตัวเราที่แบบอดทนในการฝึกซ้อมมาหรือเปล่า
ก็จริงๆ พวกเรานะคะ ทุกคนอ่ะก็มีประสบการณ์ขึ้นเวทีที่แบบเกร็งบ้างเครียดบ้างไม่ดีบ้างอะไรเงี้ยแต่เราก็รู้กันแล้วเนาะว่าแค่สนุกกับมัน joy กับมัน แล้วก็ส่งความสุขไปให้ถึงคนดูให้ได้ค่ะแค่นั้น ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ทนดูพวกเรา ล้อเล่นนะล้อเล่น
อ่าพอยังไงคะ
ก็ ขอบคุณค่ะก็ เอาง่ายๆก็คือตรงนี้มันก็คือความฝันของพวกเราทั้งสี่คนกับการอุ้ย
อย่าล้อ
ไม่ใช่ก็คือเป็นความฝันของพวกเราทั้งสี่คนกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ก็ผ่านอะไรมาเยอะมากต้องซ้อมด้วยกันซ้อมเต้นซ้อมร้องแล้วก็มีทั้งท้อบ้างแต่ก็จับมือกันไว้ทั้งสี่คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ใช่
จนมาถึงวันนี้ก็อยากจะ พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ
หน้านะคะ
ค่ะอยากขอบคุณอยากขอบคุณตัวเองกับครอบครัวก่อนค่ะ ขอบคุณตัวเองที่กล้าเลือกที่จะแบบว่าเดินออกมาจาก safe zone ตัวเองไม่อยู่ในแค่แบบที่ที่มันเป็น safe zone ตัวเองกล้าที่จะแบบแสดงตัวออกมากล้าที่จะโชว์ความฝันของตัวเองกล้าที่แบบว่าจะออกมาทำตามความฝันแล้วก็เลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบที่ตัวเองอยากทำมาตั้งแต่เด็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าจริง ๆ หนูก็เคยแบบว่าอยู่แบบว่าคือทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมานานมากๆ แต่ว่ายังไม่เคยเจอทางของตัวเองสักทีจนแบบว่าได้มาอยู่ตรงนี้ในค่ายนี้แล้วก็มาอยู่กับพี่ๆสี่คนมัน happy มากๆเลยค่ะ มันลงตัวมากๆ ถึงแบบมันจะมีเวลาที่แบบว่าท้อบ้างเหนื่อยบ้าง เพราะบางทีก็แบบเหมือนมันจะมีช่วงหนึ่งค่ะ ที่มันแบบว่าว่างๆเป็นช่วงก่อนที่เราจะทำออกเพลงออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบเออเราทำสิ่งนี้ไปทำไมแล้วเออแล้วทำไมเราต้องทำอันนี้ด้วยทั้งๆที่แบบมันไม่ได้ผลอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงแล้วก็พี่ๆก็มาให้กำลังใจว่าแบบเฮ้ยทำต่อลองสู้ต่อทนต่อกับมันอีกหน่อยนึงเดี๋ยวแบบมันก็จะสำเร็จแล้ว ซึ่ง ทุกวันนี้มันก็สำเร็จแล้วจริงๆค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่คอย support แล้วก็ขอบคุณครอบครัวแฟนๆทุกๆคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไออาสุดท้ายแล้วลูก
ค่ะก็ของแก้มนะคะ ก็รู้สึกตัวเองโชคดีค่ะ ที่มีคนรอบข้างที่ดี แล้วก็พร้อมที่จะ support เราเสมอไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าทางค่ายที่ก็ไม่ว่ายังไงก็จะ support เราอยู่เสมอตั้งตั้งแต่ตั้งแต่ที่เราก้าวเข้ามาในค่ายนี้แล้วอะค่ะแล้วก็เออสอนเราเสมอว่าโอเคเราต้องวางตัวยังไงในสังคม เพราะว่าเมื่อเราเป็นคนของสังคมแล้วเราก็ต้องเออวางตัวแล้วก็รู้รู้จักเขาเรียกนะรู้จัก ว่าอยู่ที่ไหนควรที่จะเป็นยังไงทำทำยังไงแล้วก็เออเคารพสถานที่ต่างๆอะค่ะว่าเออ นั่นแหละค่ะก็จริงๆก็อยากขอบคุณทุกคนค่ะที่ support แล้วก็ไม่ว่าใครที่เพิ่งผ่านมาเห็นเราหรือว่าเพิ่งเจอเราก็อยากให้เอ็นดูพวกเราเยอะๆนะคะ
ได้ข่าวว่ามี challenge ด้วยสำหรับเพลง เออฝากแฟนๆหน่อย สุดท้ายแล้วฝากแฟนๆให้ติดตามแล้วก็มาเล่น challenge เราหน่อยวันนี้
ค่ะ
มาติดตามพวกเราได้นะคะทาง ไอ จี EYRA dot ogme ค่ะ แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะ เรามีตอนนี้เรามีแฮชแท็กอะไรนะ
บานา Challenge ค่ะ
บ้าน ใช่เข้ามาดูพวกเราเต้นได้นะคะ แล้วก็แกะท่าตามลงตามได้เลยค่ะ รอดูอยู่นะคะ
มาเล่นกันเยอะๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าเดี๋ยว insert ขอแบบ challenge ได้ไหมแต่ว่า ไม่มานะเดี๋ยวนะ